ผ่านไปหลายปีหลายคนก็ถามเคทว่าเคทหายไปไหนเนาะเคททำอะไร ก็เคทมาบอกโดยตรงเลยนะคะว่าเคทเป็นคุณแม่แล้ว <laughs> ในวันนี้นะคะเคทก็พาลูกมาเหมือนกัน อยากเจอไหมอยากเจอไหม อยากไหมโอเค ขอเชิญเทเลอร์กับซิดนีย์ค่ะ สูงก็แม่สวยก็แม่โอ้มาเลย สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเทเลอร์ยี่สิบแล้วเชื่อไหม อยากจะทายไหมว่าเราแก่แค่ไหน <laughs> ไม่แก่หรอกค่ะยังเด็กอยู่นะ เด็กมีเขาหรือเปล่า ใครใส่เขามาวันนี้ เออ ต้องขอบคุณเทเลอร์ดูสิสวยจังเลย happy มากเลยที่ลูกได้มาจอยบนเวที ขอบคุณเทเลอร์ที่พาซิดนีย์ออกมาด้วยนะคะ Say bye say bye <laughs> ลูกคนเล็กไม่ค่อยเล็กแล้วเนาะสิบเอ็ดแล้ว แล้วเชื่อไหมว่าตอนเคทเข้าวงการแรกๆก็อายุประมาณเนี้ย